สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siraprapa Duangkaew รหัส ศูนย์ห้าหนึ่ง วันนี้นะคะเราจะมาพาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานไก่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ
เมื่อกระทะร้อนแล้วเราจะนำกะทิใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะนำกะทิใส่ลงไปแค่ครึ่งกล่องก่อนนะคะ เมื่อกะทิเดือดแล้วเราจะใส่เนื้อไก่ตามลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงเขียวหวานที่ร้านจะผสมเครื่องแกงกะทิมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เครื่องแกงและเนื้อไก่เข้ากันนะคะ เราจะต้องคนอยู่เรื่อยๆ ไม่นั้นมันจะไหม้ที่ก้นกระทะค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่และเครื่องแกงของเราก็เข้ากันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปค่ะ ตามด้วยฟักเขียว เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องแกงเขียวหวานของเรากันต่อนะคะ เริ่มจากใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลา แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิที่เหลือของเราลงไปนะคะ ใส่หมดกล่องเลย แล้วเราก็มาคนให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝารอแกงของเราเดือดประมาณสิบนาทีนะคะ เมื่อแกงของเราเดือดแล้วเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มความหอมนั่นก็คือโหระพาตามด้วยพริกหยวกนะคะ แกงของเรานะคะก็จะมีสีสันและน่ากินมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะคะเราก็จะปิดฝารอให้แกงเดือดอีกรอบค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันนะคะว่าแกงของเราสุกได้ที่หรือยัง หืม ว้าว แกงของเรานะคะก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ฟักเขียวก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำแกงเขียวหวานของเรานะคะมาตักใส่ถ้วยกันค่ะ
เมื่อเราตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดจานกันค่ะ เราจะตกแต่งด้วยพริกหยวกและโหระพานะคะ ก็จะทำให้แกงของเรานะคะ มีสีสันสวยงามและน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่นะคะ แกงเขียวหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแกงเขียวหวานของเราไปกินกับขนมจีนค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกับขนมจีนกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ